หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channels รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ตาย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  โอ้โหไม่งั้นไปยันโคราช ออกไม่ได้ น้ำท่วม ตายแล้วถนนกลายเป็นคลองไปแล้วครับบ้านผม โอ้ยแย่แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เดชช่วง ครับ กลายเป็นน้ำไป คลองอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวนี้ถนน
มันไม่ทะลุหรอกแผ่นมันลงไม่สุด
นะครับน้ำทะลักมาจากแม่น้ำครับ กันไม่อยู่แล้ว กินครับ โอ้ย
มันไม่ท่วมมา2-3 ปีแล้วนะ
นี่ใกล้ใกล้ปี54เข้าไปทุกทีเลย
ไปถ่ายในครัว เนี่ยยืนตรงนั้นหน้าต่าง ถ่ายลงไปให้หมดเลย เดินไปในครัวไปดูในครัว
อีกนิดเดียวก็เข้าบ้านแล้ว ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ